แก้ปัญหารักจืดจางง่ายๆ ด้วยเทคนิคสร้างเสน่ห์นี้ค่ะ เคยไหมคะที่คุณกำลังรู้สึกว่าความรักกำลังจะจืดจาง เขาเคยทักหาก่อนทุกวันนะคะ แต่ตอนนี้เขากลับเงียบหายลืมคุณไปแล้ว คำพูดหวานๆที่เคยทำให้คุณยิ้มได้กลับกลายเป็นความเฉยชา บางครั้งเนี่ยคุณก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันเปลี่ยนไปหรือเขาเปลี่ยนไป ความรักที่เคยสวยงามเนี่ยกลับกลายเป็นความโดดเดี่ยวในความสัมพันธ์ แต่คุณรู้ไหมคะว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนทุกอย่างได้ แค่เริ่มต้นที่ตัวคุณเองค่ะ แทนที่คุณจะพยายามเปลี่ยนเขา ลองเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง และมอบพลังงานดีๆให้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เทคนิคง่ายๆที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือการที่เราจะต้องรักตัวเราเองก่อน ข้อแรกนะคะ ดูแลตัวเองให้ดูดีค่ะ เมื่อคุณใส่ใจตัวเองเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าคุณน่าดึงดูดมากขึ้น คุณจะดูน่าสนใจมากขึ้น และเขาจะเริ่มมองเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ข้อที่สองนะคะ สร้างพลังบวก หยุดบ่น หยุดตัดพ้อ แล้วเปลี่ยนเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจ และเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับเขาค่ะ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยผู้ชายเองเขาอยากจะได้ฟังได้ยินแต่เรื่องที่ทำให้เขารู้สึกดี ทำให้เขามีพลัง ไม่กดดันเขาให้เขาต้องรู้สึกเครียด เพราะเมื่อไรก็ตามนะคะที่เขารู้สึกเครียดเนี่ย เขาจะออกจากพื้นที่ที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่มีความสุข ไปหาที่ที่ทำให้เขาสบายใจแทนค่ะ และเทคนิคที่สามนะคะ ทำให้เขาได้คิดถึงคุณ อย่าทำตัวให้เขารู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ปล่อยให้มีพื้นที่ว่างให้เขาได้คิดถึงคุณ ให้เขาได้โหยหาคุณ ด้วยการที่คุณไปทำเรื่องที่คุณรัก หรืออยากทำหรือมีเป้าหมาย หรือเป็นเรื่องที่คุณสนใจบ้างค่ะ เมื่อไรก็ตามนะคะที่คุณมี passion หรือมีความฝันที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เขาจะมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์มากเลยนะคะ เพราะเสน่ห์ผู้หญิงที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่หน้าตา แต่คือพลังที่คุณสร้างในตัวคุณเองค่ะ เปลี่ยนจากการที่รอให้เขามารักคุณ มาเป็นการทำตัวเองให้น่ารักจนเขาต้องกลับมาตกหลุมรักคุณอีกครั้ง รักตัวเองเท่ากับเสน่ห์ที่ไม่มีวันจืดจาง คุณชอบความรู้แบบนี้ไหมคะ ถ้าชอบพิมพ์ชอบแล้วจะมาให้อีกเยอะๆเลยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ โค้ชอภิสค่ะ